ช่อง Ghost Dog วี เอส Pos Day นะ ตัวนี้ก็มีตัวครอบนะครับ ด้านหน้าของ GPX DZ3 นะ เป็นคาร์บอนนะ เขาทำมาสวยเลยนะครับ ราคา หกร้อย บาทรวมส่งนะ ข้างหลังก็ไม่ใช่คาร์บอนนะ เหมือนเป็นตัวพลาสติกนะครับ ที่เคลือบคาร์บอน เอามาติดด้านนี้นะ นี่ สวยเลยนะครับ ก็แต่งตัวนี้ก่อน รอชิวหน้ามาใหม่ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ ก็เบื้องต้นนะครับ ผมลองกับตัว หมายถึงกาวเนี่ยนะ ลองกับไอตัวฟอร์ซ่าเนาะ ติดไม่อยู่ มันต้องใช้กาว อ่า กาวยางเนี่ยนะฮะ ช่วย เนี่ย ช่วยซ้ำ ถามว่ามีปัญหาไหมถ้าติดตัวนี้ อาจจะเป็นกาวที่แบบเหนียวเหนียว แต่ว่ายังถ้าเบื่อเบื่อลอกออกได้นะ นะครับ ไม่ได้ว่าลอกออกไม่ได้ ลอกออกได้นะ ครับ ก็เดี๋ยวลองติดกันว่าเป็นอย่างไร มาลองกันครับ ก็ติดตั้งแล้วนะ ก็คือทิ้งไว้หนึ่งคืนอ่ะ ให้กาวมันแห้งนะครับ ก็ยังมีปัญหานิดนึง ไอ้ตรงนี้ผมก็ไม่ได้ยัดกาวไป มันขึ้นมานิดนึง ไม่เป็นไร ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นนะ สวยดี ทำให้รถดูแบบ อ่า พรีเมียมนิดนึง <laughs> ไม่ดุดันจนเกินไปนะครับ สวยดี เดี๋ยวรอชิวหน้านะ ชิวหน้ามาก็จะทำการถ่ายในส่วนของชิวหน้าอีกที แล้วก็จะพูดถึงใช้มาปีกว่าเป็นยังไงนะครับ เผื่อใครจะซื้อมือสองเนาะ หรือจะซื้อ จะซื้อก็ไม่คุ้มแล้วครับ ในส่วนของตอนนี้นะ เดี๋ยวตัวใหม่มันก็ออกมาเยอะนะ ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ คือตัวใหม่เดี๋ยวมันก็จะมา ผมว่าคิดว่านะ ไม่ควรจะซื้อในส่วนของตัวเก่านะ ซื้อตัวใหม่ดีกว่า อาจจะมีจอสีอะไรเนาะ แล้วก็รูปทรงสวย เพราะว่า อ่า ดี แซด สอง อ่ะ สวยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ